ภาพล่าสุด อลิน-อลัน ทายาท โอปอหมอโอ๊ค ขึ้นเป็นพี่ป ศูนย์จุดสอง แล้วตัวสูงปรี๊ด เป็นที่ทราบกันดีว่านักแสดงสาวพิธีกรชื่อดัง โอปอปานิสรา นั้นได้แต่งงานและจดทะเบียนสมรสกับ โอ๊คสมิธ อารยสกุล ปัจจุบันมีโซ่ทองคล้องใจสองคน เป็นฝาแฝดชายหญิงชื่อ อลิน-อลัน และหากหลายๆคนได้ติดตามครอบครัวของ โอปอปานิสรา จะทราบดีว่าเธอนั้นคลอดลูกแฝดทั้งสองคน ก่อนกำหนดสามเดือนพอคลอดออกมาก็ตัวเล็กมากอยู่ห้อง เอ็ม ไอ ซี ยู ไอ ซี ยู เด็กอีกสองเดือน แต่สุดท้ายก็โชคดีสู้ไปกับลูกจนผ่านมาได้ อลิน-อลัน แข็งแรงและเติบโตมาอย่างน่ารักน่าชัง และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดของ อลิน-อลัน ทายาทฝาแฝดสุดน่าเอ็นดู โอปอ ปานิสราหมอโอ๊คสมิธ หลังจากเปิดเทอมขึ้นเป็นพี่ป ศูนย์จุดสอง แล้วโตไวมาก ซึ่งงานนี้ โอปอปานิสรา เธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า เปิดเทอมใหม่ เป็นพี่เยียสามแล้วค่ะ